โอ้วันนี้ก็มีเคสพิเศษนะครับเลยต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ซึ่งเคสอะไรนั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับนี่อุปกรณ์เพียบเลยนะฮะใบ้ให้นิดนึงเป็นอุปกรณ์ส่องกล้อง นะฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะส่องกล้องอวัยวะส่วนไหนนะฮะ ในวันนี้นะครับเราก็จะมีเคสดึงหน้านั่นเองนะฮะแล้วก็ยกคิ้ว Endotine นะครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่าเป็นการทำหัตถการหลายอย่างพร้อมกัน ก็ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เราก็จะมีการตรวจร่างกายคนไข้นะฮะการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะครับตรวจ พวกค่าเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็ให้หมอดมยานะครับกับหมออายุรกรรมช่วยกันพิจารณาดูว่าคนไข้เนี่ยจะสามารถผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยไหมนะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าเคสพวกดึงหน้ายกคิ้ว Endotine เนี่ยส่วนใหญ่จะทำในเคสที่มีอายุค่อนข้างมากนะครับอย่างเคสนี้ก็คือ63แล้วนะฮะก็ความเสี่ยงในการผ่าตัดก็จะสูงขึ้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มีเคสที่น่าสนใจมาให้ดูกันอีกแล้วนะฮะก็เป็นเคสดึงหน้านะฮะแล้วก็ดึงคิ้วด้วยทำ Endotine ด้วยนะครับก็ ในเคสนี้ก็จะมีปัญหาก็คือในเรื่องของรอยเหี่ยวย่นโดยเฉพาะที่บริเวณคอแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดึงอย่างนี้ดึงเพื่อให้คอตึงขึ้นอย่างนี้ เนาะแล้วก็ดึงผิวหนังนี้ขึ้นไปด้วย คิ้วเนี่ยอยู่ต่ำถ้าทุกคนไม่รู้ดูเลยเดี๋ยว test ให้ดู เป็นไงสาวขึ้นไหม ตอนนี้กำลัง ทำการเตรียมอยู่นะฮะก็มีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะการดึงหน้าครับ ระหว่างนี้เราก็ไปดื่มกาแฟกันนิดนึงนะฮะระหว่างที่เราเปลี่ยนเคสจากการดึงหน้าไปเป็นการยกคิ้วนะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องการยกคิ้วกันนิดนึงนะฮะ เรื่องของการยกคิ้วเนี่ย เหมาะสำหรับใครนะฮะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหารอบดวงตาแล้วก็มีปัญหาคิ้วตก แต่ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงจะไม่รู้หรอกว่าคิ้วตกเป็นยังไงนะฮะ เอาง่ายๆคือเวลาหน้าดูแก่ครับส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องคิ้วตกก็อาจจะจำเป็นที่ต้องมาทำการยกคิ้ว นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเมื่อไหร่คุณจะต้องทำการยกคิ้วหรือยังนะฮะก็คือการคลำที่บริเวณกระดูกที่อยู่ตรงนี้ ถ้าคิ้วของเราต่ำกว่ากระดูกให้มายกคิ้วได้เลยครับวิธีการง่ายมาก ทีแรกก็ว่าจะไปซื้อเนสกาแฟที่ร้านท็อปนะฮะ แต่เจอกาแฟโบราณกินกาแฟโบราณก่อนดีกว่า น่ากินมากเลยนะครับ เหมือนสตาร์บัคไหมฮะ เหมือนเลยนะ หิวแล้ว มา นิ้วล็อกนิ้วล็อก ใครเป็นบ้างฮะนิ้วล็อก หรือใครเข่าเสื่อมบ้าง นะฮะ ก็ระวังอย่างผมเนี่ยน้ำหนักตัวมีโอกาสเสี่ยงเข่าเสื่อมได้มากเลย ต้องระวังมากๆนะครับ ปัจจุบันมันก็มีการกินคอลลาเจนบำรุงข้อเข่าได้นะ ก็สำหรับคนที่สูงอายุเนี่ยบางทีคอลลาเจนมันน้อยลงนะฮะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็เสื่อมสภาพลง การกินอาหารเสริมพวกคอลลาเจนเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะครับทำให้ข้อเข่าอาจจะดีขึ้นนะฮะ ไปเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปผ่าตัดต่อดีกว่า ก็ตอนนี้เรากำลังทำการส่องกล้องยกคิ้วอยู่นะครับ จะเห็นว่าเราก็คนไข้นอนอยู่ตรงนี้นะฮะ เรามีเครื่องมือใส่เข้าไป แล้วก็ตัวกล้องก็จะออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ เราจะมองกล้องไปทางด้านหน้า แล้วก็ ใช้มือเนี่ยทำไปแล้วก็มองไป ตรงนี้คือเส้นประสาทนะครับ ตรงนั้นคือเนื้อเยื่อที่ยังไม่ขาดนะ ก็เส้นประสาทเราต้องเก็บไว้ แต่เนื้อเยื่อที่ยังไม่ขาดเดี๋ยวเราจะต้อง ทำให้มันฉีกออกนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังพยายามจัดการตรงนี้อยู่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคสดึงหน้ายกคิ้ว Endotine นะครับ ถ้าใครชอบเก็บความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สนับสนุนให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้ทำคลิปออกมากันเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในความรู้หน้าๆนะครับ บ๊ายบาย